ปีนี้เห็ดถอบราคาบ่แปงนะเจ้า ลิตรร้อยห้าสิบ แม่ก๊าตังอมก๋อยเปิ้นเอามาขายแถวแถวบ้านนะเจ้า วันนี้เราจะมาต้ม จะมาแก๋งเห็ดถอบกั๋นเจ้า อันดับแรกนะเจ้า เราจะเอาถั่วเน่าแคบนะเจ้า ไปจี่กับเตาแก๊สก่อนนะเจ้า วันนี้จะบ่ได้ดังไฟนะเจ้า ก็เลยเอามาจี่กับเตาแก๊ส หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะเจ้า จากนั้นก็จะนำถั่วเน่าแคบที่เราจี่แล้วนะเจ้า เอาไปใส่ครกแล้วก็ตำให้มันเป็นผงละเอียดแบบนี้เลยนะเจ้า จากนั้นก็พักไว้ก่อน ต่อมาเราก็จะตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะเจ้า จากนั้นก็จะใส่เห็ดถอบที่เราล้างน้ำไว้แล้วตามลงไปเลยนะเจ้า ต้มให้มันเดือดนะเจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ผงถั่วเน่าแคบที่เราตำไว้ลงไปตวยเลยนะเจ้า แล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อมาเราก็จะใส่ยอดบะขามนะเจ้า อันนี้ไปเก็บตามข้างฮั้วมานะเจ้า หน้าฝนนี่โป่งงามดีขนาดเลยนะเจ้า จากนั้นก็คนให้มันเข้ากันดีนะเจ้า ละไว้สักกำนะเจ้า ให้มัน ให้ผักมันสลดอย่างดีแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะเจ้า อันนี้ใส่ไปตามความชอบเลยนะเจ้า จากนั้นก็จะใส่เกลือแล้วก็ชูรส จากนั้นเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆให้เขาเข้ากันดีนะเจ้า ต้มนี่เป็นอย่างที่ง่ายดีนะเจ้า แล้วก็ลำตวยนะเจ้า ต่อมาเราก็จะมาจัดเสิร์ฟนะเจ้า ตักใส่ในถ้วยได้เลยนะเจ้า เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หน้าตาก็แกงเห็ดถอบ ต้มเห็ดถอบของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้า มีวิธีทำไม่ยากนะเจ้า ลองเอาไปทำกันดูนะเจ้า